สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กับช่องอิงฟ้าผิงอันวาไรตี้ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาไปซื้อของตกแต่งจักรยานค่ะนี่ดอกไม้สวยมากเลย มันเขียวอะไรด้วยเนี่ยเออช่างมันเถอะ
แต่
อันนี้เหมือนดอกมันยาว
เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อของเล่นของเราไป
ดูสิคะสวยไหมอ่ะป๊าป๊าขอขอดูมุมกล้องหน่อย
เดี๋ยวไปซื้อ
ให้ดูดอกไม้หน่อยข้างบนด้วย ก็มีให้ป๊าป๊าให้ดูฝั่งนี้บ้างแบบนี้ยาเทียม จ้าค่ะทุกคนสวยมากเลย
นี่ไปสนามเนี้ย
ให้มีข้างล่างด้วยแบบ
เฮ้ย
อันอันนี้ดอกอะไรนะ
ดอกที่เราเคยเจอไง
ลาเวนเดอร์
เออดอกลาเวนเดอร์นี่ดอกอะไร
ไม่รู้อะรู้แต่ว่าที่เคย อันนี้ที่เคยเอามา
ดอกอะไรมัน
นี่ค่ะ อันนี้ก็มีหน้าเทียมเราไปหาของตกแต่งจักรยานกันนะคะ
ดอกเออมันดิ ดอกเดิมนี่
ก็อยู่ที่ DIY ที่เดิมนะคะ เออเดี๋ยว
นี่ไงของแต่งจักรยาน
เมื่อกี้ได้ยินไหม นะคะเราก็ คือเราก็อยู่ที่ DIY ที่เดิมแล้วแหละค่ะพูดเราพูดอีกเนาะนี่นุ่มมากเหมือนสกุชชี่เลยอะ
นี่
ถูกกว่าซื้อไปกุชชี่อะสี่สิบห้าบาทเอง
เฮ้ยทุกคนข้างในนี้เหมือนโฟมเลยอะดูสิ
อืม
ตัวนี้มันแบบนุ่มมากพี่
ถูกกว่า
ทุกคนอันนี้ในนี้เหมือนโฟมเลยอะมีเสียงก๊อบแก๊บด้วย
มันเป็น
อืม
ได้ยินไหมอะข้างในมันมีลูกอะไรด้วยอะ
โฟม มันเป็นโฟม นุ่มมากเลย
อืม
อืมไป
เยอะ
นุ่มมากเลยอ่ะกอดตุ๊กตาเลยอ่ะนี่นุ่มกว่าตุ๊กตาอีกนะ
โอ้โหมีผลไม้ด้วยไปค่ะไปเราไปหาของตกแต่งจักรยานกันเลย
อาตี้หนูมีอะไรให้ดู พี่หนูมีอะไรให้ดู
ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูชื่อเออ
อาตี้ พี่ดูนี่นะจะดินี่ฟ้าดูนี่นะ
ถ้าใครยัง
อืม
เออไม่ได้นี่หน่อย
อืม
ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูไอคลิปที่ไปซื้อจักรยานคันใหม่มานะคะ ก็ไปดูด้วยนะ
นี่ไง
อ่ะเราไป
หมาจิ้งจอก
เลือกซื้อกันจะเอาไหนดีอะป๊าเอาไหนดีเดี๋ยวไปซื้อของเล่นก่อนดีกว่าทุกคนอยากได้ของเล่นเอาไม่เกินสามสิบบาทเนาะ
ของเล่นหาง่ายกว่าจักรยานก็ถูกเอ้ยเด็กของเล่นก็ถูกนะคะ
ไปค่ะไปค่ะทุกคนเราไปซื้อของเล่นกันเลย
ตอนนั้นจำได้ไหมที่เรามา DIY นี้ แล้วเราเราไม่ได้พาเพื่อนๆดูตัวนี้เลยพี่
ที่ไหน พาไปดูแล้วไม่ใช่เฮ้ยทุกคนกระเป๋าสวยมากเลยอ่ะสองร้อยทั้งนั้นเลย
ไอตัวนั้นอะจำได้ไหม พี่ ตัวนี้จำได้ไหมตัวนี้
กระเป๋าแบบนี้ที่ DIY นู้นอ่ะแค่เก้าสิบเก้าบาทเอง
เนี่ยที่ตัวนี้จำได้ไหมเรายังไม่ได้พาเพื่อนๆดูเลยตอนนั้น
ก็ดูสิคะ ก็ไอ้ที่กระเด้งไงเนี่ยเนี่ย
นี่ไงตัวนี้
นี่ค่ะ
เนี่ยนี่ไง
พี่ขอทุกคนเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกันเลย
เอานี่กันไหม
มันทุกคนคะมันมีเหมือนทับทูด้วยแต่ไม่รู้อยู่ไหนนี่น่าจะทับทูหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม
เดี๋ยวอันนี้ไม่ทับทู
หนูว่าหนูอยากไปถ้ามันมีที่ติดรองเท้าก็คงดีอยากไปตกแต่งรองเท้า
พอเถอะไปค่ะเราไปเลือกซื้อของเล่นกันก่อนเลยดีกว่างบสามสิบบาทเนาะ
นี่
ได้
อันนี้ไหมไปตรงนี้เดี๋ยวนี่อันนี้ที่จำนี้ได้ไหมอะ
ทุกคนคะเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อของเล่นกันเลย โอ้โห นี่มันโซนทำใช่ไหม
ก็บอกไปแล้ว อุ้ย
ก็บอกเขาพี่ไม่เห็นเป็นไร
นี่ไงจักรยานปะ
นี่ไงมีกระดิ่ง
เนี่ยจักรยาน
เริ่มงง
กระดิ่ง
นี่นะคะโซนจักรยาน โอ้โห นี่ใช่โอ้ยมีเบาะจักรยานด้วย
อันนี้นุ่ม
อืมนุ่มอันนี้นุ่มเหรอ อันอันนี้มันก็นุ่มอยู่หรอกที่เสือเรามีมีนี่ด้วยทุกคนคะดูนี่สิคะ
เอากระดิ่งไหม
เราไปอ๋อป๊าป๊าสรุปจะเอาอะไรไปตกแต่งจักรยานเนี่ย
อุ้ย อุ้ย สวยดีอ่ะ
แล้วไปจะไปดูไหนอีก
สวยมากเลยปู
อืมมันหลุดออกมา มันไม่ใช่สวย
แต่ว่ามันสวยดูดิ เราขอเอาไปด้วย
ไม่ได้ห้ามขโมย
อืม
ทำหลุดอันนี้คือเราไม่ได้ทำหลุดนะคะ
อะไปยัง
แต่มีคนทำหลุด
อันนี้เสือโยคะใช่ไหมแม่เสือโยคะใช่ไหม
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
แล้วอันนี้เสือโยคะแน่นอนเลย
ไม่ใช่
นี่เสือโยคะนะคะทุกคน นี่เสือโยคะนะคะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ ทุกคนคะอย่าไปเชื่อผิงอันค่ะผิงอันเขาโง่เง่าค่ะ
อืม
ไป
อะไปยัง
เอ้ยยังหาไม่เจอเลยว่าจะเอาเอาอะไรไปตกแต่ง
เอ้ย ของเล่นอะอะไรอะ
เราไปหาของเล่นก่อนดีกว่า
เฮ้ยนุ่มนิ่มอันนี้นุ่มมาก
นี่อันนี้ดีกว่านุ่ม
เราซื้ออันนี้ดีกว่าค่ะ
อืมมันไปขัดพื้นไง
ไม่ได้ผิงอันละสี่เจ็ดบาทเลย เดี๋ยวจะมีคลิปไอรีวิวด้วยนะคะเพราะก่อนหน้านี้ไปซื้อมาแล้ว
นุ่มดี นี่ เอ้ยเอ้ย
ไฟฟ้านี่ไงสามสิบเจ็ดบาทถูกดี
ขายไอรีวิว
สวยด้วยน่ารักดี
ใช่ไหม
สามสิบเจ็ดบาทโอ้โหสวยมากอยากได้อะ
นุ่มดี
แต่ได้นะจ๊ะ
มันมีสายด้วยนะนี่ไง
นี่เก้าบาทสามเจ็ดบาทอุ้ยสวยอะ
นี่ไงสะท้อน
นี่ไง
ขอเอาดีกว่าที่เอานะอันนี้ไม่เอา ที่เอานี้อะ
ชี้จะเอาทำไมเอาอย่างอื่นที่มันน่ารักกว่านี้ดีกว่า
อันนี้อันนี้ โอ้ไม่เอาดีกว่ามันมีแต่สีแบบนี้
เนี่ยอันนี้สิบสามบาทก็น่ารักเหมือนกัน
โอ้โหจะบ้าเหรอ
เนี่ยมีให้เลือกด้วยนะ
ไปทำอันอื่นดีกว่า
นี่
หมกต่อไป
ดูนี่สิ
ไปโซนของเล่นของผิงอัน
นี่เธอมาดูนี่สินะคะ มาดูนี่สิ
อืม
อืมนี่ดูนี่ทุกคนอืม
อืม อ่ะ
นี่ไปไหนเนี่ย พี่ไปไหนอะ
นี่อยู่นี่ นี่ไง
นี่นี่อืมโอ้ยที่จำนี้ได้ไหมเนี่ยจำนี้ได้ไหมที่มันอยู่ในนั้นน่ะ ที่มันเอาออกได้อะ
เอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะของอันอ่ะ
เนี่ยมีแค่นิดเดียว
เออดี นี่ไงน่ารักดี
ไม่เอาหนูไม่เอาหนูหาอะไรเลี้ยงสัตว์ด้วยคน
อืมป้ามา
เดี๋ยวจะไม่ป๊าป๊าเดี๋ยวยังหาของไอ้นี่จักรยานไม่เจอเลย
อือหือออกนานแล้วลูก
อืม
มาเร็ว
ไม่ป๊าป๊าอย่า
เดี๋ยว
อย่าหนูขอเถอะถ้าหนูยังหาไม่เจอว่าหนูจะเอาอะไรดีอ่ะ
เยี่ยมป้าป้าพักนะ
ไม่เอาแบบปักเลยก็ได้ ทำไมปมมันน้อยจังปมน้อยเกินอ้าวฝั่งนี้ก็มีเหรอไม่ต้องมาแล้ว.